สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมิตซูนะครับ จี บี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ สี่แรงสี่แรงสี่แรงครึ่งนะครับตีไปห้าแรงครึ่งเนี่ยมีแน่นอนครับชนปั๊มหกขุนได้เลยนะครับดูนะครับสภาพ ญี่ปุ่นลืมใช้ครับพี่ ผมยังไม่ได้ล้างคาบูไส้กรองก็ยังไม่ได้เป่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ใช้งานเลยนะครับน้ำมันเครื่องก็ยังใสอยู่นะครับ คาบูยังไม่ได้ล้างนะพี่แต่ว่าเครื่องติดนิ่มเลยนะครับ เนี่ยพวกก๊อกพวกอะไร ยังดีนะครับเชือกขาวสนิมไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เป็นเพลาทดนะครับต่อการชนปั๊มนะครับเนี่ยมันยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ล้าง ใครได้ไปก็คุ้มเลยนะครับเนี่ยท่อตะแกรงยังไม่ดำเลยนะครับ น้ำมันเครื่องก็ยังใสอยู่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ผมยังไม่ได้ถ่ายด้วยนะครับเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย เครื่องนิ่มมากเลยพี่ตาน้ำมันก็ยังใสอยู่นะครับ ปิดให้ท่านชมนะครับ ปิดเปิดนะครับโชค เร่งนิดนึงครับพี่ เนี่ยนิ่มเลยนะครับ มิตซูนะครับ จี บี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ส่วนปั๊มหกขุนนะครับตระกูลหกขุนได้เลยนะครับของมารูหรือว่าของจีนได้เลยนะครับตระกูลหกขุนได้หมดเลยนะครับ สองห้าสองสองห้าสามสามศูนย์สามนะครับสามหนึ่งศูนย์นะครับสี่หนึ่งศูนย์นะครับสี่หนึ่งสี่หนึ่งสามสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งเจ็ดได้หมดเลยนะครับปั๊มเพชรทุกอย่างได้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเครื่องเพลาทดนะครับพี่ วินให้มาสองนิ้วครึ่งนะครับอัตราทดนี้พอแล้วนะครับจะใส่สามนิ้วก็ได้นะครับ ครับ สวยมากพี่ เนี่ยดูนะครับ เรียบเลยเดิมๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาครับขอบคุณครับ